สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เราอยู่ที่ค่ายพักแรมเขาหลวงสุโขทัยนะคะ อุทยานแห่งชาติรามคำแหงค่ะ นี่นะคะ ไปดูบรรยากาศตอนเช้ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่ายพักแรมที่กางเต็นท์นอนกันค่ะ นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศยามเช้า เช้านี้มีหมอกให้ชมกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ยังไงก็ไปติดตามดูคลิปกันนะคะ ว่าหมอกจะสวยงามกันแค่ไหน นี่จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ ตรงนู้นที่เห็นก็เป็นหมอกนะคะ แต่ตอนนี้เป็นหมอกฟุ้ง และต้นไม้บังก็เลยมองไม่เห็น สวยงามจริงๆค่ะ ก็ให้ไปติดตามดูคลิปที่เราไปชมหมอกกันนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่พัก ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกันนะคะ ช่วงนี้คนก็จะเยอะนิดนึงค่ะ พอฝนตกบรรยากาศเขียวชอุ่ม หมอกก็จะเยอะ คนก็จะมากันเยอะค่ะ อบอุ่นดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของเราที่เราพักกันเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ กลัวน้ำเข้าเต็นท์มากเลยค่ะ กลัวนอนไม่ได้ แต่สุดท้ายก็รอดไปนะคะ นอนหลับฝันดีตื่นมา ก็โชคดีเจอหมอกเต็มเลยค่ะ ก็ได้เวลาที่เราต้องออกเดินทางไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดเขานารายณ์กันนะคะ จากจุดกางเต็นท์ไปที่ยอดเขานารายณ์ก็ประมาณ 700 กว่าเมตรนะคะ ไม่ไกลค่ะ แต่ทางชันนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็แอบตื่นเต้นอยู่นะคะ ว่าเช้านี้เราจะได้เจอหมอกไหมนะ
เฮ้ยนิ่มดีนะ
ไปดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงยอดเขานาลายแล้วนะคะ คือวันนี้เราโชคดีมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ วันนี้เราเจอหมอกด้วยค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ แล้วลมก็แรงมากด้วยค่ะ นี่นะคะ ถือเป็นความโชคดีของเรานะคะ รอบนี้มาไม่ผิดหวังนะคะ คือตอนแรกที่เราเดินทางขึ้นมาจากจุดเริ่มต้นค่ะ คือดินแห้งมากจริงๆค่ะ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ คือเราเดินไปก็หวั่นๆไปนะคะ กลัวจะไม่เจอหมอกค่ะ คือที่นี่จะเจอหมอกได้ยากนะคะ เพราะว่าด้านล่างเป็นหมู่บ้านค่ะ ความชื้นก็อาจจะไม่พอที่จะทำให้ก่อตัวเป็นหมอกได้นะคะ แต่โชคเข้าข้างเราค่ะ คือเมื่อคืนนี้ฝนตกมาอย่างแรงเลยค่ะ จากที่ไม่ตกมานานนะคะ คือเราก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วค่ะ ว่าตื่นเช้ามาเราจะต้องได้เจอทะเลหมอกแน่ๆเลยค่ะ ก็กลางคืนก็รีบนอนแบบหลับฝันดีเลยค่ะ ตื่นเช้ามาตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางมาดูทะเลหมอกนะคะ คือฝันของเราเป็นจริงแล้วค่ะ คือสวยงามจริงๆค่ะ ให้ทุกคนไปชมวิวทะเลหมอกกันนะคะ คือทริปนี้ก็จบลงอย่างสวยงามค่ะ นี่นะคะ สวัสดีเขาหลวงสุโขทัยค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ และช่อง YouTube อีหล่าขาเลาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
โกโก้เนี่ยโกโก้เนี่ย